สวัสดีครับ ช่อง HernFar DIY นะครับ วันนี้เรามาต่อโมเดลกระดาษนะครับ อันนี้เป็นโมเดลสุนัข นะ เป็นพิกบูนะครับ จาก EP ที่แล้ว อันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ มุมกล้องตั้งไงเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้กลับไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งสินค้าไว้ใต้คลิปของ คลิปที่แล้วนะครับ ส่วน EP นี้เราจะมาทำตัวนี้ครับ จากกระดาษ เป็นหมีขั้วโลกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสูงประมาณเมตรนึงนะ เห็นเขาบอก ในคู่มือ เดี๋ยวจะทำไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ แต่อันนี้ผมตัดเรียบร้อยนะ ตัดเองนะครับ ตัวนี้ หากจำไม่ผิดก็ 40 กว่า part นะครับ มันจะมาต่อให้เป็นแบบนี้ part แรกนะครับ part ที่1นะครับ หา part ที่1แล้วก็ part ที่2ก่อนนะครับ 1 กับ 2เราเตรียม part 1 ถึง 10 ไว้นะครับ วิธีการดู part จะมีตัวเลขกลมๆอยู่ด้านในนะครับ จะมีทุก part ครับ ถ้าไม่ด้านในก็จะมีแบบ เป็นด้านนอกแบบลูกตาแบบนี้นะครับ part ที่1เราเริ่มจากจมูกมันนะครับ วิธีการก็คือมันจะมีเส้นปะ เส้นปะทุกเส้นคือจะงอนะครับ เส้นปะ เริ่มจาก part ที่1นะครับ งอเลยนะครับ part แรกนะครับ1ต่อ2นะครับ ก่อนจะต่อ2ก็ดูตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ162 128ติดกันก่อนครับให้เป็นหลัก ติดกันเสร็จก็มาดู ตรง part ที่2 130นะครับติดด้านล่าง เอา130เป็นหลักแล้วมันจะตรงกลางพอดีนะครับ part แรกๆจะต่อยากนิดนึงนะครับ1 2เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็น part ที่3นะครับ อันบนนะด้านบนเห็นไหม ด้านบน ตัวมันเล็กเนาะไม่โฟกัสเอาเป็นว่าฟังผมแล้วกัน132นะครับนี่ เป็นหลักอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็จะติดวนมาประมาณนี้ ติดเข้าไปค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ รอกาวแห้งแล้วก็ไปเรื่อยๆครับตัวเลขก็คือจะเหมือนกันนะครับเหมือน EP ที่แล้วเลยเหมือนกับหมาตัวนี้นะครับ แต่อันนี้มันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ติดไปเรื่อยๆเลยนะครับ132เป็นหลักด้านบนนะครับ เป็นด้านจมูกของหมีนะครับต่อไป part ที่4นะครับ part นี้6 8ดู6มุมด้านขวาเนาะหันมาด้านเรา6 5 6 8 6 6นะครับ ตามตัวเลขนะครับต้องค่อยๆติดเพราะว่าต้องโค้งงอกาวอย่าทาเยอะนะครับเพราะว่ามันจะได้แห้งไว นี่เป็นจมูกหมีนะครับ เสร็จนะครับอันนี้เป็นจมูกอันนี้ด้านล่างด้านบนต่อไป part ที่5นะครับ1 2 4อยู่ตรงกลางนะครับ ค่อยๆติดไปแล้วไล่ซ้ายไล่ขวานะครับก่อนติดต้องมาติดอันนี้ก่อน1 1 4 2 1 4 6นะครับ ติดเข้าหากัน แล้วก็ไล่เป็นตัวเลขเหมือนเดิมครับไม่ยากนะครับต่อไป part ที่6เป็นลูกกระตานะครับ เป็นลูกกระตาก็เอามาติด นี่เลยนะครับ part ที่6ที่7สองข้างนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหัวแล้ว6 7ตาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป part ที่8ต่อด้านบนนะครับ 9ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็10ด้านขวา part ต่อไปนะครับ11 12 13นะครับจะเป็นหูด้านขวานะครับต้องต่ออันนี้ก่อนนะ ต่อ11 12 13ก่อนค่อยไปต่อที่หูนะครับ แล้วก็4 15 16เป็นหูด้านซ้าย ต่อนี้ก่อนนะครับค่อยไปต่อที่หู ด้านซ้ายนะครับด้านนี้ด้านขวา Part 17ด้านบนนะครับ Part 17เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป part 18 18หันหน้าเข้าหานะ18อยู่ด้านซ้าย19อยู่ด้านขวานะครับ Part 20นะครับ อยู่ด้านบนนะครับนี่ ปึ๊บ หน้าแหลมมาก Part ต่อไป22อยู่ด้านขวานะครับ22ด้านขวา21ด้านซ้าย ต่อเสร็จแล้วนะครับ part 23ด้านหลังนะครับ นะครับติด23เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปติด24 24จะอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็25อยู่ขวามือ25 26เสร็จต่อไป24 25เสร็จต่อไป26นะครับ26อยู่ด้านหน้าครับ26 Part ต่อไปนะครับ เป็น part ที่27 27จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายมือ ดูตัวเลขเอานะครับง่ายๆ แล้วก็ part ที่28อยู่ขวามือ28 27 28เสร็จนะครับ ต่อไป29อยู่ด้านหน้านะครับ part ที่29เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ29ด้านหน้าเสร็จนะครับ ต่อไป30 30อยู่ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าให้งอแล้วก็ทากาวนะครับ รายละเอียดที่พวกนี้ ส่วนไข่ปลานี่ให้ งอนะครับ เป็นตัวงอ ส่วนสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย เป็นตัวทากาวแล้วติด30อยู่ด้านซ้ายนะครับ งอแล้วก็แปะไปด้านซ้าย แล้วก็31อยู่ด้านขวา งอแล้วก็แปะครับ ตัวเริ่มใหญ่แล้ว นี่แปะแขนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ต่อไป32 33นะครับจะอยู่ด้านหลัง ตามตัวเลขเลยนะครับนี่32 33เป็นแผ่นหลัง งอเหมือนเดิมนะครับงอตรงไข่ปลาทุกส่วนนะครับ แล้วก็ติดกาวเหมือนเดิมดูตรงตัวเลขครับตัวเลขให้ตรงกัน390 9390เนี่ย มันจะมีตัวเลขบอกทุกตัวนะครับ อันนี้ ติดเสร็จแล้วนะครับรอกาวแห้งสักพักเรามาต่อมือนะครับ part ที่34 35 36คือแขนข้างขวา แล้วก็37 38 39คือแขนด้านซ้ายคือต่อ3 part นี้ก่อน เราค่อยไปต่อใส่ตัวใหญ่นะครับอันนี้รอแห้งแบบนี้ แขนข้างซ้ายนะครับ แขนข้างซ้ายก็จะมี37 36 34 35แขนข้างขวาก็จะมี40 41 39 38แขนนะครับแต่เราจะยังไม่ต่อนะครับอยู่ไหนมองไม่เห็น อันนี้ต่อไว้ก่อนนะ ต่อไปก็ เป็น part 42 42ต่อด้านหน้านะครับ ต่อหน้าอก แล้วก็43ต่อลงมานะครับ 43ครับ 42 43 42แล้วก็43ต่อลงมาข้างล่างนะครับ 239 257นี่ ต่อ42ก่อน43 44ติดเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เอาแขนมาติดได้เลยแขนที่เราต่อไปแล้ว หลังจากเราติด43 44เสร็จนะครับ เราก็ติดแขนเรียบร้อยแล้ว ได้ประมาณนี้พลิกมาด้านหลังนะครับ45นะครับ ตรงนี้ ด้านหลังเลข429นะครับ45 46ติดกันเลยนะครับนี่ ติดอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ45 46แล้วค่อยติด ไปพร้อมกัน ติดด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ45 46เราพลิกกลับมาด้านหน้านะครับ ต่อไป47นะครับนี่ แปะพอดีเลย แปะไปด้านนี้เลยครับ47ต้องรอกาวแห้งสักพักก่อนนะครับ งอตามเส้นปะแล้วก็แปะไปเหมือนเดิม ติด47ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับพลิกมาด้านหลัง รอกาวแห้งก่อนนะครับ อย่าลืมสำคัญ48ครับ290 293 291 288นี่ครับแปะด้านนี้48 48แห้งแล้วนะครับ49ต่อด้านหลังนะครับ9จะเป็นตีนมันนะครับด้านนี้ แล้วก็50 49ด้านซ้าย50ด้านขวานะครับ แปะไปเหมือนเดิมนะครับ แปะแล้วก็ต้องรอกาวแห้งนะครับ ติดด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ49 50พลิกมาด้านหน้า51 52 52อยู่ซ้ายนะครับ51อยู่ขวาเห็นไหม ติดรอกาวแห้งครับอันนี้หลุดอีกแล้ว ติดด้านหน้าเสร็จนะครับพลิกกลับมาด้านหลัง ต่อไป part ที่53จะเป็นหางนะครับ อันนี้ก็เอามาติดก่อน103กับ99ติดกันแล้วค่อยมาติดตรงนี้นะครับ101 102อันนี้นะครับ ติดด้านหลังเสร็จแล้วครับต่อไป54 55เอามาแปะกันก่อนนะครับ54 55ตรงเลข75แล้วก็มาไว้ขาซ้ายนะครับ แปะไปตรงขาซ้าย ตรงนี้นะครับ เป็นขานะครับอันนี้54 55แปะเป็นขาแล้วนะครับต่อไป56 57แปะ2ชิ้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ งอ แปะตามตัวเลขเหมือนเดิมครับ ขาสองข้างเสร็จแล้วครับแล้วต่อไป58 59นะครับ58 59มาติดกัน ก็จะเป็น ตรงเลข434นี่ครับ ติดกัน58 59แล้วก็60เอามาติดกันก่อนนะครับให้แน่น6306กับ310นี่ครับ ติดกันประมาณนี้ แล้วก็รอกาวแห้งสักพักเราค่อยไปติดฐานด้านล่างนะครับ อันนี้ครับหลังจากเราติดได้สักพักรอกาวแห้งเราก็มาติดด้านนี้นะครับ เป็นรูปร่างประมาณนี้ ติด435 กับ 433 นี่ครับ ติดงอไปนะครับ งอไปอย่างนี้ ไปด้านหลัง ติดครับ ตามตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผม มาติดตอนเสร็จให้ดู นี่นะครับ ติดตามตัวเลขก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นขานะครับ มาดูอันนี้ก่อน เสร็จแล้ว ต้องรอกาวแห้งให้สนิทนะครับ ค่อยๆติด ต้องใจเย็นๆ สูงประมาณ100 เซน part ต่อไปนะครับ 6162 นะครับ อันนี้เอามาต่อก่อน หมายเลข54นะ แล้วก็ 6364 หมายเลข424 เอามาต่อกันก่อนครับ แล้วก็รอกาวแห้ง เพื่อจะเป็นอันนี้ 6364 ด้านซ้าย ขาซ้าย 6162 ขาขวานะครับ อันนี้จะไล่รอบขาเลย ไปติดอันนี้ก่อนนะครับ เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป 65 นะครับ 65 เป็นด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ 67 เอ้ย 65 ด้านขวา เป็นตีนด้านขวา 67 ด้านซ้ายนะครับ แปะเป็นตีนข้างหลังนะครับ อันนี้ แปะไปเลยครับ part ต่อไปนะครับ part ที่ 68 69 68 ด้านซ้ายนะครับ 69 ด้านขวา รอกาวแห้งสนิทแล้วนะครับ แปะไปเลย ติดรอกาวแห้งแล้วนะครับ part ที่ 69 จะเป็นงอออกมานะครับ งอประมาณนี้ 69 แล้วก็ 70 70 ซ้าย ไอ้ 70 ขวา 69 ซ้ายนะครับ ระหว่างรอกาวแห้งนะครับ เรามาแปะอันนี้ไว้ก่อน part ที่ 71 กับ 72 แปะอันนี้จะเป็นเล็บมาครับ 71 72 แปะเข้ามาเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ 71 ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ 72 ด้านขวา แล้วก็ 73 จะเป็นเท้ามันนะครับ เท้าของหมี ด้านขวา ใช่ไหม 73 เป็นเท้าด้านขวา แล้วก็ 74 เท้าด้านซ้ายนะครับ แปะ อันนี้แปะไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันนะครับ นี่นะครับ หมี คุณลูก สูงประมาณ 1 เมตร 100 เซนนะครับ วิธีการต่อแบบละเอียดเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ กระดาษนะครับ กระดาษ 180 กรัม